ที่ประเทศจีนนะคะ ประสบความสำเร็จในการผลิตไฟฟ้าความร้อนจากท้องทะเลค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมของจีนได้ดำเนินการทดสอบอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากมหาสมุทรในทะเลจีนใต้ โดยอุปกรณ์มีขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์ พัฒนาโดยสำนักสำรวจทางธรณีวิทยาทางทะเลแห่งกวางโจว ภายใต้การควบคุมโดยตรงของสำนักสำรวจทางธรณีวิทยาแห่งประเทศจีน โดยล่าสุดได้ถูกเคลื่อนย้ายกลับสู่นครกวางโจวที่ทางตอนใต้ของจีนหลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบค่ะ สำหรับอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากมหาสมุทรนี้สามารถผลิตไฟฟ้าได้เป็นระยะเวลายาวนาน สี่ ชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที และสร้างผลผลิตไฟฟ้าได้สูงสุดถึง สิบหกจุดสี่ กิโลวัตต์ระหว่างการทดสอบ ด้านนายหนิงโปวิศวกรอาวุโสกล่าวว่าพลังงานความร้อนจากมหาสมุทรใช้ประโยชน์จากความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างพื้นผิวและน้ำลึกมาผลิตไฟฟ้าทำให้เป็นพลังงานหมุนเวียน โดยจีนมีแหล่งสำรองพลังงานความร้อนจากมหาสมุทรเป็นจำนวนมาก แต่การวิจัยที่เกี่ยวข้องก่อนหน้านี้ยังอยู่ในห้องปฏิบัติการ และถือเป็นการทดสอบบนบก ดังนั้นครั้งนี้ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในการทดสอบการผลิตไฟฟ้า และการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากความร้อนของพื้นทะเลนั่นเองค่ะ